ยกเอง
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยว อำเภอนครชัยศรี แม่น้ำนี้ก็แม่น้ำท่าจีนนะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็บรรยากาศที่ร้านนี้จัดอาหารให้นะ ทุกอย่างอลังการหมดเลยตั้งแต่อาหารนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ มะพร้าวปั่นนะครับมะพร้าวปั่นนะครับบรรยากาศร่มเย็นวันนี้ไม่ร้อนเลยฮะ อากาศเย็นดีสบายนะ ไม่มีความร้อนเลย แล้วก็มีเรือรับส่งตลอดเลยนะครับนะ อันนี้ก็นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับโอเคนะครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาไลฟ์สด ในเรื่อง สบายๆนะครับ คือเทคนิคพิชิตวิชากฎหมาย2นะครับ เทคนิคพิชิตวิชากฎหมาย2นั้นนะเริ่มต้นอยากให้คิดดีครับว่ามีคนถามครับว่าอาจารย์ มีหนูทำงานอยู่เนี่ยมันมีคนแบบนินทาว่าร้าย ในการทำงานเราก็มีปัญหาเนี่ย อาจารย์จะทำไงดีถึงจะมามีสมาธิในการ เรียนหนังสือเตรียมตัวสอบ ไม่ยากเลยหนู ผมบอกเลยแนะนำว่าหนูให้คิดบวกเอาไว้ คนที่นินทาหรือว่าร้ายเราน่ะขอให้ขอบคุณเขา ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่แนะนำเราหรอกถ้าเป็นคนอื่นที่เราเดินตามสวนนะใครจะไม่แนะนำเราล่ะ เราแต่งตัวไม่ดีเนี่ย แสดงว่าคนที่นินทาว่าร้ายเราเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือเราเป็นมิตรที่ดีเขาบอกเราว่า อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่เขาพูดมานั้นถ้าเกิดว่ามันจริงก็เอาไปปรับปรุงพัฒนากันเองถ้ามันไม่จริงเราก็ปล่อยทิ้งไป สบายๆนะฮะคิดบวกเข้าไว้เลยทุกอย่างเลยนะครับนะโอเคครับเอาละทีนี้มาเรื่องของเรานะ เรื่องของเราคือเทคนิคพิชิตวิชากฎหมาย2เนี่ยนะครับคิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ ถ้าคิดผิดชีวิตเปลี่ยนก็คือว่าคุณถ้ายังคิดเหมือนเดิมก็ คุณก็จะตกซ้ำซากนะครับนะโอเคเอาละครับทีนี้ ก่อนอื่นการเข้าวิชากฎหมาย2นะครับนะกฎหมาย2นั้นน่ะ คุณจะต้องมีการเลือกนะลำดับในการสอบก่อนนะครับสมมติว่าคุณเลือกลำดับในการสอบเนี่ยเป็นวิชากฎหมาย2นะครับสมมตินะฮะถ้าคุณเลือกแล้วคือการเลือกวิชาที่สอบนั้นมี2วิธีนะฮะเลือกวิชาที่เราถนัดก่อนหรือวิธีเลือกตามลำดับ ถ้าเลือกตามลำดับนั้นก็คือป้องกันการน็อกรอบแต่ถ้าเลือกตามที่เราถนัดนั้นก็คือได้กำลังใจถ้าเราผ่าน ตัวที่1ไปปั๊บตัวที่2ตัวที่3ตามมาได้เป็นกำลังใจที่เราแบบมีกำลังใจในการเตรียมตัวสอบต่อนะครับสมมติว่าคุณเลือกวิชากฎหมาย2นะครับนะเราจะพูดกันต่อครับนะ คุณต้องประเมินจุดอ่อนของวิชานี้ก่อน จุดอ่อนของวิชากฎหมาย2คืออะไรครับ มันจะมีออก ข้อสอบอยู่3ส่วนนะฮะพรบและจรรยาบรรณนี้1ส่วนอีก2ส่วนเป็นวิชาภาษีครับนะพรบและจรรยาบรรณนั้นนะครับอัตนัย20คะแนนปรนัย10คะแนนเป็น30ดังนั้นจุดอ่อนของวิชานี้เขาบอกคืออยู่ที่พรบและจรรยาบรรณคุณจะต้องทำให้ได้เต็มหรือเกือบเต็มนะฮะ เกือบเต็ม30เลยนะครับนะ นั่นคือจุดอ่อนของวิชานี้นะครับนะคุณจะไปมุ่งกับภาษีไอ้เอาภาษีก่อนเพราะคะแนนมันเยอะไม่ต้องฮะเพราะว่าภาษีมันยาก ถ้าคุณทำตัวนี้นะครับ ถ้าคุณทำพรบและจรรยาบรรณก่อนเนี่ยทำเรื่องง่ายๆก่อนเก็บคะแนนให้เต็มก่อนมันจะดีกว่า เรื่องง่ายคุณยังเก็บไม่ได้เรื่องยากไม่ต้องพูดถึงนะคุณเก็บไม่ได้หรอกนะครับนะโอเคตามนี้นะจากนั้นให้คุณสแกนข้อสอบอัตนัยก่อน เวลา เจ้าที่บอกโอเคเริ่มทำข้อสอบแล้วให้คุณเปิดขึ้นมาและสแกนอัตนัยก่อนนะครับแล้วก็เขียนรหัสลับกำกับ เทคนิคนี้ผมสอนมา10 กว่าปีแล้วนะครับสถาบันที่ติว CPA นั้นนะมันจะมี3เจ้าที่เริ่มต้นในการติวระบบใหม่เนี่ยจะมีอาจารย์ป้อมอาจารย์สมศักดิ์ไม่ใช่มีอาจารย์ป้อมอาจารย์นพเกียรติแล้วก็มีทางสถาบัน PC เนี่ยเริ่มต้น3เจ้าแรกนะครับนอกนั้นคนอื่นจะเป็น สถาบันที่มาหลังๆหมดเลยนะครับนะ ทั้งนั้นผมสอนตัวนี้สอนมานานหลายปีนะครับนะโอเคทีนี้ หลังจากที่คุณสแกนอัตนัยและเขียนรหัสลับกำกับเสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณ ไปทำที่ปรนัยก่อน เหตุที่ไปทำปรนัยก่อนเพราะว่าคุณจะต้องเวลาไปทำปรนัยปั๊บคุณอาจจะมีประเด็นในการหยิบมาตอบในอัตนัยด้วยรู้ไหม มันมีหลายคนที่เป็นอย่างนี้นะครับนะ สิ่งที่เรากำลังถามหาคำตอบอยู่ในอัตนัยมันหาไม่เจอคุณไปเจอที่ปรนัยครับค่อยหยิบมาตอบได้นะครับโอเคนะทีนี้ เวลาคุณจะตอบกฎหมายภาษีนะครับโดยเฉพาะกฎหมายภาษีนะครับนะ ขอบอกว่าคุณต้องอ้างหลักกฎหมายก่อน การอ้างหลักกฎหมายมีคะแนนให้นะครับ คุณอ้างถูกแต่ฟันธงผิดเขาก็ให้คะแนนนะครับให้คะแนนที่อ้างหลักกฎหมายนะครับนะการอ้างกฎหมายนั้นจำไว้ว่าคุณต้องอ้างแบบถอยทีละก้าว การอ้างหลักกฎหมายต้องอ้างแบบหลักถอยทีละก้าวคืออะไรครับ สมมติว่าคุณจำมาตราย่อยไม่ได้ ให้คุณก็พูดมาตราใหญ่ ถ้ามาตราใหญ่ไม่ได้คุณก็ถอยมาเรื่อยฮะเป็นอ้างว่าตามประมวลรัษฎากรก็ได้แต่ถ้าคุณจำได้นะฮะเช่นเป็น65ตรีวงเล็บ5คุณก็พูดไป นะครับถ้าพูดไปถ้าคุณอ้างหลักกฎหมายได้คุณจะได้คะแนนเต็มแต่ถ้าคุณอ้างไม่ได้คุณก็ถอยออกมาว่าโอ้เป็นรายจ่ายต้องห้ามตาม65ตรีก็ได้เพราะจำมาตราย่อยไม่ได้จากนั้นถ้าไม่ได้ก็ อ้างประมวลรัษฎากรนะครับนะครับ จากนั้นที่จะบอกก็คือว่าเวลาคุณตอบข้อสอบ วิชาภาษีนั้นนะครับคุณต้องตอบไปถึงฎีกาครับ คำว่าฎีกาคืออะไรครับแม้ว่าโจทย์ไม่ได้ถามคุณก็ต้องตอบเช่น เขาให้โจทย์มาแล้วก็คุณวิเคราะห์ได้แล้วว่าอ๋อจะต้องเสียแวต นะครับเวลาคุณวิเคราะห์ได้แล้วว่าโจทย์ต้องเสียแวตนะคุณต้องวิเคราะห์แต่เริ่มต้นตอบเป็นจุดๆแต่เริ่มต้นเลยเช่น รายการนี้เป็นรายการขายสินค้าหรือบริการตอบนะฮะยื่นภาษี30หรือ36ตอบ เสียอัตราไหนครับ0หรือ 7% ตอบนะฮะ ภาษีซื้อขอคืนได้หรือเปล่าเป็นต้นต่อต้นถึงฎีกาคือข้อสอบส่วนใหญ่จะไม่ถามนะว่า หลักกฎหมายอะไรมาตราอะไรนะบางทีก็ไม่ถามว่าคุณต้องยื่นแบบอะไรภายในวันไหนแต่เราต้องตอบฮะภายใน7วันอย่างเงี้ยก็ต้องตอบนะฮะ3 50ยื่นเมื่อไหร่51ยื่นเมื่อไหร่คุณต้องตอบแม้ว่าข้อสอบไม่ถาม ทำไมเลยครับเพราะว่าคณะกรรมการนั้นได้วางจุดให้กันให้คะแนนแล้วเช่นคุณตอบว่านี่เป็นขายสินค้าให้คะแนนให้แต้มละ ตอนนี้ยื่นภาษี30หรือ3 30หรือ36ก็ให้แต้มละนะครับนะฮะนะครับโอเคไปต่อนะฮะ เขาวางจุดโฟกัสให้คะแนนไปแล้วถ้าคุณตอบไม่ครบตามจุดฎีกาเขาไม่ให้คะแนนครับ นะครับโอเคทีนี้ การตอบข้อสอบคุณต้องเว้นบรรทัดแต่ละข้อเช่นกอไก่ขอไข่ตอบกอไก่เสร็จปั๊บ ครึ่งหน้าแล้วคุณก็ต้องเว้นบรรทัดหน่อยสัก 3-4 บรรทัด นะครับเหตุผลที่ต้องเว้นบรรทัดในการตอบแต่ละข้อเพราะอะไรครับคุณอาจจะต้องมาเติมข้อที่มันหลงมันลืมนะข้อที่มันหลงมันลืมนะครับโอเคไหมฮะ นะครับจากนั้นข้อสอบคุณเนี่ยจะมีหลายครั้งที่ เป็นการคำนวณนะครับเวลาข้อสอบออกมาเป็นตัวเลขแนะนำว่าคุณจะต้องคำนวณเป็นตัวเลขครับ ถ้าเขาไม่ให้ตัวเลขมานั้นแต่เขาไม่ได้มีเจตนาให้คุณคำนวณแต่ถ้าให้ตัวเลขมานั้นบอกได้เลยว่าเจตนาของผู้ออกข้อสอบคือต้องการให้คุณคำนวณเป็นตัวเลขโอเคไหมฮะฉะนั้นเครื่องคิดเลขนั้นต้องเอาไปด้วยนะฮะวิชากฎหมาย2นะฮะคือภาษีเนี่ยมีการคำนวณด้วย ขอบอกไม่บ่อยแต่มีการคำนวณด้วยนะครับนะ จากนั้นนะหลังจากที่คุณทำข้อสอบเสร็จแล้วนะฮะ คุณอย่าออกก่อน ถ้าคุณทำข้อสอบเสร็จแล้วมีเวลาเหลืออยู่ขอให้ทวนก่อน ทวนก่อนอย่าประมาทครับบางคนประมาทโอ๊ยตอบเสร็จแล้วฉันไม่ทวนหรอก อันนี้คือประมาทละโอเคไหมฮะ สุดท้ายนี้ผมก็จะมีสูตรนะมีคาถาให้คุณนะคือปคูณอ สุดท้ายนะครับทุกวิชาใช้สูตรนี้นะครับปคูณอ เท่ากับ3คูณ3คืออะไรครับปรนัย3รอบอัตนัย3รอบ ทำไมนะครับถึงต้องใช้สูตรนี้เพราะว่าทุกวิชานั้นน่ะ เขาจะอิงข้อสอบเก่า ทุกวิชาจะอิงข้อสอบเก่าประมาณ 60% ครับ ทุกวิชาจะอิงข้อสอบเก่าประมาณ 60% ถ้าคุณทำข้อสอบเก่าสัก 2-3 เที่ยวเนี่ยคุณทำได้แน่อีก 40 หรือ 30 นั้นจะเป็นการทำข้อสอบใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ เขาต้องมีใหม่ทำใหม่ตลอดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าคุณทำข้อสอบเก่านั้นคุณทำข้อสอบได้ประมาณ 60% ละโอเคไหมครับนะ ขอฝากสุดท้ายครับคือว่านะครับก่อนนอนนะอยากให้คุณสวดมนต์ไหว้พระ ทุกคืนก่อนนอนนะครับแล้วก่อนนอนให้คิดเรื่องดีๆ3เรื่องก่อนนอนนะครับคิดเรื่องดีๆก่อนนอน3เรื่องครับเช่นอะไรครับเช่นคุณไปซื้อของมีตายายกำลังขายสินค้าอยู่แล้วคุณก็สงสารก็คือการซื้อสินค้านี่ก็คือเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับนะหรือพาคนแก่เดินข้ามถนนก็เป็นความดีให้นึกถึงความดีอยู่3อย่างก่อนนอนอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเป็นปรัชญาของชาวตะวันตกเลยนะครับนะแล้วทำให้เราแบบนอนมีความสุขนอนแล้วมีความสุขให้คุณคิดเรื่องที่ดีๆก่อนที่คุณจะนอน3เรื่องทุกคืนทุกคืนนะครับ แล้วเช้าขึ้นมาต้องแผ่เมตตา การแผ่เมตตานั้นผมทำมาแล้วประมาณ 7-8 ปีนะฮะทุกเช้าต้องแผ่เมตตานะครับทำแต่เรื่องดีๆไม่เบียดเบียนคนอื่นเขานะครับโอเคนะครับวันนี้นะฮะจบแล้วครับสบายๆวันนี้นะครับเห็นไหมฮะมีเรือมาเห็นไหมครับโอ้โหแม่น้ำท่าจีนใหญ่มากนะครับแล้วบรรยากาศดี เย็นสบายครับวันนี้ไม่ร้อนเลยนะฮะบรรยากาศชิลๆเลยปิด3 วันนะครับนะโอเคนะฮะวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ